สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชม เอ่อ มะนาวนะครับ three in one นะครับ นั่นก็คือ มีสามสายพันธุ์ในต้นเดียวนะครับ อันนี้เป็นดอกของเขาก็คือเป็นต้นตอก็คือเป็นมะนาว เขาเรียกว่ามะนาวเอ่อ ยักษ์นะครับ อันนี้ เป็นลูกแล้วนะครับ แล้วก็ที่กำลังเป็นดอก นี่ครับ แต่ละพวงก็ ดกนะครับ โดยเฉพาะ นี่ครับบริเวณนี้ดก นี่ครับเป็นต้นตอเขานะครับ ส่วนนี้เป็น หอมใบเตยนะครับเนี่ย รอย เสียบยอดอยู่ตรงนี้เป็น ฝานบวบซึ่ง อีกอันนึงนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือมะกรูดนะครับ ดกมาก นี่ครับ นี่ครับดกมากเลย ซึ่งผมเสียบนะครับเป็นฝานลิ่มเออโทษทีเป็น เสียบลิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมีสามสายพันธุ์อยู่ต้นเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้เสียบเพิ่มนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นมะนาวนิ้ว นี่ก็เป็นมะนาวนิ้วนะครับ และด้านล่างนะครับ ผมได้เสียบนี่ก็คือเป็นมะนาวกินเปลือกนะครับ หนึ่งกิ่งสองกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่ง เสียบห้ากิ่งได้ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็มารอลุ้นว่า จาก three in one จะเป็น five in one หรือเปล่านะครับ นี่ครับมารอลุ้นกัน ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ